ครับช่วงสุดท้ายของสนทนาชายทุ่งแล้วครับเมื่อสักครู่ทิ้งท้ายก่อนจะเบรกไปในช่วงในคำว่ากล้วยตายพายอาจารย์อ่า
ครับ อืมตายพลาย
แปลว่าอะไรฮะ
คืออาการตายพลายเนี่ยนะฮะเป็นชื่อที่ชาวบ้านเรียก
อืม
แต่ถ้านักวิชาการต้องเรียกว่าโรคเหี่ยวซึ่งเกิดจากเชื้อรา
ครับ
Fusarium oxysporum
อืม
คืออาการจะเป็นอย่างนี้ครับคุณแจ็ค ถ้าเหี่ยวตายพลายเนี่ยหมายความว่า
ครับ
ในขณะที่ต้นกล้วยกำลังเจริญเติบโตเนี่ย ใบล่างนะ มันจะเหลืองเลยจากเขียวอยู่นะ
โอ้โหเลี้ยง
จะเหลืองจากใบล่างไล่ขึ้นไปเลย
ครับ
ถ้าเราเห็นใบล่างเหลือง อย่างนี้
อืม
เราสรุปได้เลยว่า
ครับ
ที่ราก
ครับ
มีเชื้อฟิวซาเรียมเข้า
อืม
ทีนี้ถามว่าทำไมมันเหลืองล่ะ เหลืองนี่คือการแสดงอาการขาดอาหารทั้งหลายทั้งปวง
ครับ
เพราะว่าเชื้อราเนี่ยเวลามันเข้าไปทำลายเนี่ยมันไปอุดตันท่อน้ำเลี้ยง
อืม อ๋อแสดงว่าขาดสารอาหารเพราะว่าไม่มีไม่สามารถส่งอาหารไปได้
ถูกต้องเลย
เออ
เหมือนหน่วยส่งกำลังบำรุงไม่มา
ไปไม่ได้เออ
คนอยู่ตายแน่ๆเหี่ยวตายเหลืองตายเลย
เหลืองตายเออเหี่ยวตาย
อันนี้คือการวินิจฉัยว่าเกิดจากเชื้อรา
ครับ
แต่มันมีโรคที่ใกล้เคียงกัน
อืม
มันเหี่ยวตายเหมือนกัน
ครับ
แต่มันเหี่ยวจากยอด
อ๋อไอ้เมื่อกี้เหี่ยวจาก
จากใบล่างขึ้นใบบน
จากใบล่างไอ้นี่เหี่ยวจากยอด
ถ้าเหี่ยวจากยอดแล้วไล่มาใบล่างๆนะ
ครับ
อันนั้นเหี่ยวเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย
อืม
ถ้าคุณไปตัดขวางลำต้น
ครับ
กล้วยดูนะ
อืม
ถ้าเหี่ยวจากเชื้อราจะเห็นว่าไอ้ข้างนอกๆเนี่ยจะช้ำเป็นสีน้ำตาล
อืม
แต่ถ้าเหี่ยวจากตรงกลางมานะ
ครับ
ไส้กลางจะดำ
จะดำแล้วค่อยออกมาอ๋อผัดกัน
แล้วลามมาข้างล่าง ทั้งสองโรคนี้ถ้าต้นไหนเป็น
มัน ครับ
ไม่รักษาครับ
อืมอืมทำลายอย่างเดียวนะฮะ
เราจะทำลายอย่างเดียวเลยครับ ไม่มีการรักษา
ครับ
และมีดอุปกรณ์
ต้องล้างด้วย
ที่ใช้
อืม
ถ้าตัดต้นนี้แล้วอย่าไปทำกับต้นอื่น
ต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย
วิธีจะไม่ให้เป็น
เออ
คุณไปเอาหน่อมา ถ้าคุณไม่มั่นใจว่า เอ๊ะหน่อที่เขาขุดมานี่เราจะแน่ใจได้ไงว่ามีเชื้อหรือไม่
สะอาดเออ
เหมือนที่คุณถามผมอ่ะ
ปลอดภัยไหม
คุณก็เอาหน่อเนี่ย มาจุ่มชุบแช่
ครับ
ในสารป้องกันกำจัดเชื้อรา
อืม
แมนโคเซปก็ได้คาร์เบนดาซิมก็ได้นี่ชื่อสามัญนะ แล้วก็จุ่มชุบแช่ไว้สักประมาณสิบห้านาที
ครับ
นะ หลังจากนั้นก็เอาขึ้นมา
อืม
เชื้อราที่ติดมาก็จะถูกทำลายไป
ครับ
แต่หน่อปลอดภัย
ครับ
ดินปลอดภัยหรือเปล่า
อืมก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง
ถ้าคุณปลูกแล้วว่าแปลงนี้มันเป็นเยอะแยะ
ครับ
อย่างนี้คุณมีสองวิธีสามวิธี
ทำไงฮะไถเอา
หนึ่ง
ด้านดินด้านชั้นล่างขึ้นมาด้านบนเหรอฮะ
เชื้อมก็ยังอยู่
อ้าว
หนึ่งคุณเอาปูนขาวมาหว่าน
ครับ
ถามว่าปูนขาวไปฆ่าเชื้อเหรอไม่ใช่
อืม
ปูนขาวจะไปปรับสภาพดินที่เป็นกรด
ให้เป็นด่าง
ให้ออกมาให้มันเป็นกลาง
อ๋อและไอเชื้อราเหล่านี้ก็จะทำงานไม่ได้
ไม่ชอบไม่ชอบ
อืม
มันจะแพร่ระบาดเร็วมากถ้าสภาพดินเป็นกรด
ครับ อืม
นี่ข้อที่หนึ่งนะ
ครับ
ข้อต่อไป ถ้าคุณรังเกียจสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืช
อืม
คุณก็ไปที่สถานีพัฒนาที่ดินแล้วก็ไปขอเชื้อ ซุปเปอร์พอดอสาม
ครับ
ในในซุปเปอร์พอดอสามมีอะไร มี Bacillus subtilis มีไตรโคเดอร์มา
ครับ
คุณก็เอามาหว่านคลุกเคล้ากับดิน ทำให้เหมือนปล่อยตำรวจ
ครับ
ไปคุมสถานการณ์ไว้ก่อน
อืม
และพอเชื้อมาไอ้เชื้อพวกนี้ก็จะทำลายเชื้อที่เป็นสาเหตุของโรค
ครับ
นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งแต่ถ้าคุณบอกคุณไม่มี
อืม ใช่
คุณก็ต้องดูว่าถ้าต้นไหนเริ่มเป็น ก่อนนั้นคุณต้องประกาศเขตไม่ปลอดภัย
อืม
แล้วคุณก็ต้องเอาสารป้องกันกำจัดเชื้อราเนี่ย
ครับ
ขุดดินราด ราดผิวดินเสร็จสรรพเรียบร้อยคุณขุดเซาะดินแล้วคุณก็ราดรด
อืม
ลงไปเลยเพื่อเป็นการกำจัดเชื้อ
ครับ อืม
ไม่ให้แพร่ต่อไป
อ๋อ
นี่นี่คือโรคตายพลายนะ
ครับ
ต้องป้องกันกำจัดแบบนี้แบคทีเรียก็จะต่างกันไปตรงที่สารกำจัดแบคทีเรียซึ่งเราไม่ค่อยทำกัน
อืม
นะฮะแต่ทีนี้ที่ผมต้องละเอียดอย่างนี้เพราะอะไร แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าคุณเห็นใบใบกล้วย มันมีเป็นจุดสีน้ำตาล
ครับ
นะเป็นจุดสีน้ำตาลเป็นแผลสีน้ำตาลขนาดใหญ่ขนาดเล็กอะไรอย่างนี้ แล้วใบค่อยๆแห้งไป
อืม
อันนี้ไม่ใช่ตายพลาย
อันนี้คืออะไรฮะ
เป็นโรคชื่อว่าโรค Sigatoka leaf spot
อืม
นี่เกิดจากเชื้อรานะ
ครับ
โรคบางชนิด เป็นแผลสีน้ำตาลแล้วก็เบลอเลย
ขยายวงกว้างแป๊บเดียว
ก็เชื้อราเชื้อราเหมือนกัน
ครับ
ชื่อชื่อเดิมชื่อ Pestalotia
อืม
เดี๋ยวนี้เรียกว่า Pestalotiopsis อะไรก็ว่าไปนะ
ครับ
ผมก็ชักจะจำไม่ค่อยได้แล้วแต่ว่าเดิมคือ
<laughs>
Pestalotia ตัวเชื้อเนี่ยจะเหมือนปลาตะเพียนเลย
ครับ
มีสามหางถ้าส่องดูใต้กล้อง
อืม ครับ
แต่ถ้าคุณปลูกกล้วยเนี่ย ถ้าคุณเห็นว่าใบมันมีจุดสีน้ำตาลต่างๆเนี่ย ควรทำงี้ครับ ใช้มีด
ครับ
พลานะ
อืม
ริดริดใบ
ครับ
เวลาริดใบกล้วย อย่าไปตัดข้างบนลงข้างล่าง
ทำไมฮะเพราะว่าลายลายไอ้นี่มันจะ
พอตัดข้างบนลงข้างล่างมันจะเหนียวไม่ขาดแล้วเวลาดึงมาเนี่ย
อ๋อ
มันจะทำให้ต้นเนี่ยช้ำมาถึงข้างล่างเลย
อ๋อถ้าตัดสวนขึ้นข้างบน
ถ้าตัดสวนบนเนี่ยมันจะขาดด้วย
แล้วมันมันมีลายมันมีรอยไอ้นี่อยู่ใช่ไหมฮะ
มันจะขาดโดยง่ายเลยใช่ไหมพอตัดมาเสร็จไอ้ใบพวกนี้
เออ ครับ
ขอความกรุณาว่าอย่าไปทำปุ๋ย
อืมเผาทำลายซะ
คุณเอาไปเผาเลยแต่เผาแล้วขี้เถ้าจากกล้วยนี้คุณจะไปลงรักปิดทองอะไรก็ว่าไป
ได้หมด
เขาใช้ในการลงรักปิดทองนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องใช้วิธีอย่างที่ว่าเพราะนี่เป็นโรคที่เกิดทางใบ
ครับ อืม อืม ครับ
แต่คนทั่วไปเนี่ยเท่าที่ผมเห็นดูสังเกตดูเวลาทำปลูกกล้วย เจอใบพวกนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้
อืมไม่ค่อยใส่ใจ
หรือบางทีตัดบอกเสียดายทำเป็นปุ๋ย ก็ปล่อยไว้โคนต้นนั่นแหละ
อืม
ไอ้เชื้อราพวกนี้พอมันได้ความชื้นมันฟู
ครับ
มันก็ปลิวไป พอสปอร์เล็กๆเล็กกว่าฝุ่น
ใช่ ครับ
ตกที่ใบกล้วยมีความชื้นเหมาะสม
ก็เป็นอีก
มันก็เป็นอีก
โอ้
แล้วเวลากล้วยเนี่ยบางคนก็ปลูกซะจนรก ปลูกแล้วเวลามันแตกหน่อออกมาเนี่ย
ครับ
ก็ให้มันเลี้ยงไว้สักสามหน่อพอ
อืมใบไม่ต้องเยอะขนาดนั้น
อ่าแล้วต้นกล้วยที่ตกเครือเรียบร้อยพอเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยแล้ว
ครับ
คุณก็ตัดต้นนั้นเพราะมันจะไม่ออกให้คุณอีกแล้ว
อืม <laughs>
บางคนยังไปเข้าใจผิด
ครับ
นึกว่ามันออกมาเครือพวกนี้มันจะออกมาเครือ <laughs> ไม่ใช่นะ
อื มฮะ
หนึ่งต้น
หนึ่งเครือ
หนึ่งเครือ
ใช่
บางคนที่เขาปลูกกล้วยเป็นมืออาชีพเขาเลยทำแบบนี้ครับ
ครับ
เขาก็เลย ปลูกปุ๊บพอเก็บกล้วยหมดรื้อแปลงเลยนี่ต้องมีหน่อเยอะ
โอ้ใช่ครับ
แต่ว่ามันจะช่วยควบคุมโรคภัยไข้เจ็บได้ดีกว่า
อืม
เทียบกับ ปล่อยไว้แบบ หลายปีอันนี้โรคอาจจะสะสมได้
ครับ
แต่ถึงจะปลูกกล้วย สักระยะหนึ่งเนี่ยคุณก็ต้องหาพืชอื่นมาปลูกหมุนเวียนอ่าล่ะครับท่านผู้ชมครับ
อืม อ่า
ก็คิดว่าคงจะครบถ้วนกระบวนความนะฮะ
ใช่กับคำกับคำแนะนำ
ท่านจะติดต่อรายการเราติดต่อได้ยังไงให้คุณแจ็คเป็นคนบอกให้หน่อย
ครับโทรศัพท์ครับง่ายๆ ศูนย์ สอง เก้า หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ แล้วก็ เอส เอ็ม เอส สี่ หก แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ครับตอนนี้ก็มีข่าวดีแล้วครับคุณผู้ชมครับสามารถติดตามชมรายการสนทนาชายทุ่งผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้แล้วอาจารย์
อ่าดีมากเลย
ครับโดยเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคสเตชัน ดอท ที วี หรือว่าไปที่ ยูทูบ ดอท คอม ก็ได้ครับแล้วก็ search ดับเบิลยู
หยุด
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ยูทูบ ดอท คอม
อ่า w w w W สามตัว
อ่า อ่า
จุด
อ่า
แล้วก็
Y O U
อ่า U
แล้วก็ T U B E dot C O M นะครับ
B E อ่า
ก็ search ไปครับสนทนาชายทุ่ง
ออกพิมพ์คำว่าสนทนาชายทุ่งเข้าไป
ใช่
เดี๋ยวก็มา
มันก็จะขึ้นมาอ่ะ
ครับ
โอเคครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ K-Station ดาวเทียมทีวีสาระดีๆมีไว้ให้ท่านผู้ชม ทั่วไทยใครๆเขาก็นิยม